สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโช้ค นี้เป็น GAB เอส เอส ตัวนี้ปรับสามสิบสองระดับนี่ผมจะแกะโชว์นะ แกะออกจากกล่องใหม่ๆเลยครับชุดนี้ ตัวนี้เป็น Mazda สาม ข้างหลังก็ล้อ โช้ค Profender จาน ที อาร์ ดับเบิลยู ชุดเบรก ดี ทู โอเคนี่อันนี้เป็นโช้ค โช้คข้างหน้านะครับนี่ เขาก็จะเขียนบอก ค่า K สปริง อันนี้คือเบอร์เบอร์สปริงนะครับ อันนี้คือสองร้อย ความ stroke ของสปริงตัวนี้ สองร้อย ถ้าบีบเกินสองร้อยมันจะแข็งครับตัวนี้ โช้คตัดทุกรุ่น ตรงสปริงจะเขียนบอกแบบนี้ครับ อันนี้หกสิบสองคือ number สองร้อยคือ stroke ของสปริงคู่หน้านี่ วางเบาๆเดี๋ยวเป็นรอยครับ นี่คือสปริงหลัง แบบเขาแพ็คมาแน่นหนามากกลัวเป็นรอย นี่ สปริง Mazda สามตัวนี้นี่โช้ค Mazda สาม ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผม มันก็จะเขียนบอกนี่ number เก้าสิบแปด สองร้อยยี่ ตัวนี้สปริงข้างหลัง ไม่ให้แข็งไปไม่ให้หลวมไปถ้าหลวมไปจะดังแข็ง ปรับ สโตรกแข็งมันก็จะแข็งครับผม คู่หน้าโชคหน้าก็ได้ได้เบ้าบน ปรับปรับตรงนี้ครับผมนี่ค่าความเหนืดของโชค คู่หน้า สูงต่ำคือตัวนี้ ตัวนี้เราปรับ คือสองร้อยไม่ต้องไปขยับมัน ขยับแค่ตัวนี้เวลาจะให้รถเตี้ยรถสูงขยับตัวนี้คลายตัวล่างปรับขึ้นปรับลงได้โอเคตัวนี้ ประมาณนี้ ข้างบนก็ปรับ มันก็จะเขียนบอก S กับ H ตัวนี้ ถ้าหมุนไป H มันก็จะแข็งหมุนมา S มันก็จะนิ่มตัวนี้ครับผม นี่เป็นโชค ข้างหลัง แกะสปริงหลังให้ดูแล้ว นะเนี่ย แน่นมากพี่น้อง ไหนนะนี่โอ้แน่นมากแน่นมาก ขอแกะดูใหม่ให้ดูนะ แน่นมาก ข้างหลังก็ประมาณนี้อ๋อแล้ว ได้แล้วไปแล้ว เสียงรถไฟก็จะมาแล้ว ร้านติดติดทางรถไฟด้วยครับ
อะไรนะ
นี่ โชคหลังก็ มาครบเลยเบ้าบน ตัวปรับก็ประมาณนี้อยู่อยู่ข้างล่าง แต่ปรับเองจะลำบากหน่อยตัวนี้ ต้อง มุดลงไปปรับอยู่ข้างล่าง ตัวข้างหน้านี่เปิดฝากระโปรงปรับได้เลยสามสิบสองระดับ ปรับนี่เลยครับผม ต้องยกรถลอยขึ้นแล้วก็ปรับ ตัวนี้คือปรับสโตรก เวลาเราจะเอารถขึ้นรถลงตัวนี้ต้องปรับตาม ถ้าไม่ปรับตามมันจะแข็ง บางทีจะเอารถลงมันจะหลวมไป สปริงก็จะดังตัวนี้ครับ ประมาณนี้เลยได้กันฝุ่นได้ยางกันกระแทกมา ปรับสามสิบสองระดับเหมือนกันข้างหน้านี่แก๊ป เอส เอส แก๊ป เอช อี คือตัวนี้ ทั้งหมดเขามี แก๊ป เอช อี ไหนละแก๊ป เอส เอส เอช อี แล้วก็อะไรอีก สี่ตัวเนี่ยนะครับ ประมาณนี้แหละ สักพักเมื่อกี้ ไหนนะครับ มีวันสี่ห้าตัวนะครับ ของแก๊ปอันนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น จะขึ้นช้าลงช้าเวลาเราปรับนะครับผมประมาณนี้เลย ก็จะมีเทอินอินโดราโปอินโดราโปพัทสตรีทแอดวานสตรีทแอดวานแชทแล้วก็ เฟกเยอะเลยครับผมแล้วแต่งบ ว่าจะเอาแบบไหน จูเนอร์ก็เริ่มต้นประมาณหมื่น หมื่นหมื่นนิดหมื่นปลายปลายแก๊ปก็หมื่นห้าเก้า จูเนอร์ก็สองหมื่นปลายปลาย อยู่ตรงนู้นก็ เป็นเอไดเอไดก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผม
บ้าเหรอคุยคนเดียว
ประมาณนี้ สปริงโหลดก็ สี่พันห้าร้อย ทุกรุ่นครับผม สปริงโหลดเป็นของนี่เลยจูเนอร์ มีจูเนอร์มีแก๊ป มีซิลเวอร์ ประมาณนี้ครับผม ของที่จำหน่ายที่ร้านที่ผมทำงาน นี่ก็เสื้อสวยๆก็ Profender นะครับผม ประมาณนี้เลย อันนี้ผมก็จะแกะมาโชว์ จานเบรกก็ที่ อาร์ ดับเบิลยู มีตั้งแต่ตัวธรรมดาตัว high carbon ทนความร้อนได้ดีผ้าเบรกก็ mil spec เริ่มต้นก็พีมาครับผม แล้วก็พีมาก็ราคาก็ประมาณพันสองครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผม อันนี้คืออยู่ข้างบนหัววันนี้ อันนี้คือตัวปรับ cable heart rate ของ Civic เอฟ ดี Dog เอฟ บี เอฟ บี Dog นี้ เอฟ ซี ไม่ได้โชว์ เอฟ ซี เอฟ เค ใช้กันได้ เอฟ อี ใช้กันได้ เอฟ บี Dog เอฟ บี Boy ใช้กันได้ครับผม ประมาณนี้ครับ จูเนอร์ปรับ สามสิบสอง ระดับ เอส ได สามสิบสอง ระดับ แก๊ป สามสิบสอง ระดับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เอส ได ก็มา ให้เบ้าโช้คเป็นบางรุ่น แก๊ปก็เหมือนกันให้เบ้าโช้คมาในบางรุ่นนะครับผม บางทีบางรุ่นมันก็ไม่มี บางรุ่นก็มีให้ บางรุ่นก็ไม่มีผลิตเลยตัวนี้ นี่คือ Mazda สาม ตัวนี้ ใครชอบแบบ สายซิ่งสายมดตัวนี้เลยครับ ไม่ลองไปจาก tuner แน่นอนตัวนี้ feeling คล้ายๆกันเลย จะให้ดีสุด ขึ้นขยับขึ้นอีกก็เป็น feeling ขับดีก็เอไดครับผม จบแน่นอน ทางร้านเซตให้แบบสุดยอดมากครับผม แล้วแต่ว่าจะขับรถแบบไหน ขับรถพ่อบ้านก็เป็นตัวนี้เลย เทอินตัวนี้ ปรับ สิบหก ระดับตัวนี้ อย่าไปว่า สิบสาม สิบสอง ระดับนะตัวนี้ ตอนนี้ปรับได้สิบหกระดับ ปรับประมาณครึ่งกลางประมาณ แปดก่อนครับผม หน้าแปดแล้วก็หน้าสิบสองหลังแปดประมาณนี้ ปรับครึ่งครึ่ง อย่าไปว่าสามสิบสองระดับนะ มีลูกค้าเขาบอก ผมปรับไปสามสิบสองระดับ ถ้าปรับไปเบอร์มันจะ เพี้ยนหมดเลยครับผม ประมาณนี้ <laughs> เท่าแก่มองเขาแก่มองอยู่ ไอ้น้อยมันคุยอะไรวะ โอเค อันนี้เขาก็ แพ็คมาแน่นหนามาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นแนวทางการจะหาโช้คแต่งรถสักครั้ง สักครั้ง แล้วก็ จะเอา feeling แบบไหน ถ้าไม่โดดก็เป็นตัวนี้ครับผม Tein Endura Pro ตัวนี้ปรับไม่ได้นะ Endura Pro Endura Pro Plus นี่ปรับได้สิบ สิบหกระดับ ตัวนี้ก็สิบหกระดับ สูงต่ำได้ ปรับตัวนี้เลย เหมือนกันกับตัวนี้ นี่นุ่มมากครับผม สไตล์ขับแม่บ้านแม่บ้าน สายซิ่งสายมุดไม่ได้ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกับผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย